นี่นี่นี่เอียน เอียนเอียน
ฮะ
เอียน
ยันก็มีวะ
อืม
เออวะ
โอ้ปลาดุกเอาตัวปลาดุกก่อนเอาปลาดุกก่อนนี่อะไรนี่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 
ได้ตักใส่อีก
ปลาดุกปลาดุก
เบิด นี่แหละ
เดี๋ยวนะ นี่นี่นี่
ใช่ละ
พูนพูนพูน
ใช่ละ
พูนขึ้นไปผูกซองตัว
มันตัวไอ้ตั้งมานี่
ต้องหันแหละ
นี่นะ
ตัวบางไงเลย
อืม ไปนี้เอาเอาเอาใช่ละ
ตักกันมันถือตัวมันเนี่ยตี
ก็คือเกือบไป ใช่ละ เปลี่ยนมันดีกัน
ฟูฟูฟู
อืม
โอ้พี่พี่เบิ้ง
ใช่ละ
ปลา โอ้บ่ได้มีอันนั้นเนาะ
นี่ฮะ
แยงมาสอนเอา
นี่ก็ได้
จับบ่โลด
ให้มันอยู่ครับเอา
โอ้ ปลาดุกนี่เฮา หอยไปในรถเด้อ ปลาหาแสบ อืมเบิ่งสิล่ะ
เอาเอาเอา
เอาไปเอาตัวนั้นก่อนติล่ะ โอ้ยลงน้ำเลิกเลย ตัวใหญ่ฮะนะ
ได้ละ
ลงน้ำค่ะเคลียร์ขึ้นลงน้ำได้ค่ะ อันเรียกตัวบางใหญ่นึง
นี่เลย ได้ละ อยู่นี่นี่ละเดี๋ยวจะมาเอา
นี่นี่แล้วตัวนี้ก่อน
ไป
เบิ่งเขาจะเอาลูกเขา